รถยนต์อเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ราคาล้านกว่า วันนี้ผ่อนแค่หมื่นต้นๆ สวัสดีค่ะ เซลล์เหมียวจากโชว์รูม PPK พัฒนาการซอย 29 นะคะ วันนี้นะคะเหมียวจะมาแนะนำ Ford Everest เครื่องยนต์ 2.2 Titanium ตัวนี้จะเป็นขับ 2 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2018 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาได้อะไรมาบ้าง มาชมด้านหน้ากันนะคะ ส่วนด้านหน้านี้กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนล้อจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 20 กระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ และสำหรับด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายจะเป็น LED พร้อมเซ็นเซอร์มาให้เลย 4 จุด กว้างขวางมากค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะสำหรับหน้าจอนะคะจะเป็นตัวหน้าจอ touch screen แล้ว ตัวนี้นะคะจะมีบลูทูธมาให้แล้ว และก็มี navigator ด้วยนำทางนะคะ และสำหรับตรงนี้นะคะจะมีช่องเสียบไฟ 12 โวลต์มาให้ ส่วนตัวแอร์นะคะ จะมีด้านหน้าพร้อมด้านหลังครบเลย ผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายแน่นอนค่ะ ไม่มีอึดอัดนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ดีไซน์มาค่อนข้างเรียบหรูเลย ตัวเบาะคนขับนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางเลยทีเดียวค่ะ แล้วเรามาดูห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรมาบ้าง มีแอร์ให้ครบ 3 แถวเลย สามารถควบคุมจากช่องคอนโซลกลางได้เลยนะคะ และเบาะหลังเนี่ยมีช่องสำหรับใส่คาร์ซีทได้สบายๆทั้ง 2 แถวเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ได้ชมไปแล้วนะคะสำหรับภายนอกภายในด้านหน้าด้านหลังกับ Ford Everest เครื่องยนต์ 2.2 Titanium คันนี้ ตัวนี้นะคะ บอกไว้เลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ ปกติแล้วคันนี้นะคะ ราคา 800,000 กว่า วันนี้พิเศษไปเลย 715,000 รับส่วนลดไปเลยนะคะ 120,000 บาท และผ่อนสบายๆกระเป๋าแค่เดือนละ 12,000 ตลอดอายุสัญญาค่ะ ติดต่อเซลล์เหมียวได้ที่เบอร์โทร 0994654590 นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นรีวิวรถคันไหน เดี๋ยวมาติดตามกับเซลล์เหมียวนะคะ